สตีเฟน อาร์ โควีนะคะ เจ้าพ่อแห่งวงการบริหารเวลาเนี่ยเขาได้บอกเอาไว้อย่างนี้ค่ะว่า จะมีคนใกล้ตายสักกี่คนที่อยากจะใช้เวลาในออฟฟิศมากขึ้น เขากำลังจะบอกเรานะคะว่างานเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งเดียวในชีวิตที่เราจะต้องให้ความสำคัญค่ะ เรายังมีเรื่องของการดูแลตัวเอง ดูแลครอบครัว แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ยมนุษย์ทำงานอย่างเรานะคะ ยิ่งโดยเฉพาะในยุคนี้ซึ่งเป็นยุคที่การเปลี่ยนแปลงต่างๆเนี่ยคาดเดาไม่ได้เนี่ยจะต้องทำยังไงดีถึงจะบริหารเวลาบริหารเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาเนี้ยนะคะ เพื่อช่วยให้ชีวิตมันเปลี่ยนแปลงมาในทางที่ดีขึ้นได้ คุณโลธาไซแวตค่ะ ผู้ที่เขียนวิธีบริหารตนเอง มีชีวิตที่สมดุลเพื่องานและชีวิตที่ดีที่สุดในแต่ละวันเนี่ยเขาได้ให้คำแนะนำเพื่อทำให้ชีวิตของเราสมดุลเอาไว้ 6 ข้อต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกทำตัวให้เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของเราค่ะ เพราะเราคือผู้นำในชีวิตเราเองนะคะ เราก็เลยต้องค้นหาตัวเองให้เจอค่ะว่าเราเนี่ยจะไปในทิศทางไหนนะคะ จะไปอย่างไรเพื่อจะได้วางแผนชีวิตแล้วก็วางแผนการทำงานได้อย่างถูกต้องแล้วก็ผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นค่ะ ข้อที่2ค่ะกำหนดวิสัยทัศน์ให้ชัดเจนนะคะ อย่าปล่อยให้ชีวิตของตัวเองเนี่ยล่องลอยไปตามยถากรรมค่ะ การกำหนดวิสัยทัศน์เนี่ยมันจะต้องเริ่มจากการรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยมีค่านิยมอะไรบ้างนะคะ เพราะค่านิยมเนี่ยแหละค่ะมันคือรากฐานของวิสัยทัศน์ในชีวิตของเราค่ะ ข้อที่3นะคะการใช้ระบบหมวก7ใบค่ะ หมายถึงการให้ความสำคัญกับชีวิตเราเนี่ยผ่าน7บทบาทหลัก ไม่ต้องมากไปกว่านั้นนะคะ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้จดจ่อกับสิ่งที่สำคัญได้อย่างเต็มที่ค่ะ และนี่มันก็คือเคล็ดลับการใช้ชีวิตที่ผ่อนคลายนั่นเองค่ะ ข้อที่4ค่ะจัดลำดับความสำคัญด้วยการทำจุดแข็งของเราเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ จนถือเป็นภารกิจหลักในชีวิต และแยกให้ชัดเจนค่ะว่าอะไรมันคือเรื่องเร่งด่วน และอะไรมันคือเรื่องสำคัญอย่างแท้จริงนะคะ ข้อที่5วางแผนเป้าหมายและเวลาอย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ให้เห็นการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ ถ้างานใหญ่ก็ให้ซอยออกมาเป็นงานย่อยๆ เพื่อจะได้เห็นความคืบหน้าชัดเจนค่ะ และที่สำคัญไปกว่านั้นนะคะ เขาบอกว่าให้เราเนี่ยรีบจัดการกับงานที่มันสำคัญหรือมันยากก่อนงานอื่นๆค่ะ ข้อที่6วางแผนผ่อนคลายจากงานใดๆก็ตามวันละ1ชั่วโมงครึ่งค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะก็มาจากหนังสือเล่มนี้ล่ะค่ะ ซึ่งเป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆนะคะ แต่เนื้อหาสาระเนี่ยเน้นๆค่ะ แล้วก็นำไปใช้ได้จริงอย่างเห็นผล อ่านเล่มนี้ทำตามเล่มนี้ชีวิตดีขึ้นแน่นอนค่ะ